เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคะ นี่ นี่ ความสูง อ่าความสูงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนี่เราทำ เราทำเป็นบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะ แต่ทำไม่เยอะอันนี้ทำไว้ให้สำหรับ อ่า เพื่อนๆที่มาเที่ยว ก็จะได้เออขึ้นไปถ่ายรูปไปดูนะคะแต่ว่าเวลาแต่ง เวลาแต่งลูกเวลา นี่ค่ะ นี่ทำแค่นี้เอง กว้างก็ประมาณเมตรยี่สิบยาวนี่สองเมตร สูงสองเมตรค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้สูงกว่ากว่าตัวนั่งร้านนี้เท่าไหร่เลยนะคะแต่นั่งร้านนี่เราทำแบบลอยตัวนะคะ คือไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดหลุมไม่ได้รอเสาอะไร อ่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างล่างให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ก็เอาไว้ขึ้นมา แต่งลูกถ่ายรูปแต่ ไม่ได้หมดต้นนะเราทำได้ครึ่งต้นเองอันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะสองเดือน นี่สองเดือนก็ ใหญ่นะอันนี้จะเป็นโคเนซี่นะคะ ใหญ่ ต้นนี้ที่เมื่อเอ่อเมื่อปีที่แล้วเขาเรียกต้นดารา คือใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงเนี้ยปีที่แล้วเรายังใช้เป็นเป็นโต๊ะไม้ไผ่อยู่เลยนะคะเอ่อแต่ปีนี้ไม่ได้แล้ว นี่จะลักษณะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อสูง ตอนนี้จากจากพื้นไปถึงช่อนี้ได้สักเมตรได้มั้ง อ่าแต่ปีหน้าก็ยังได้อยู่ ถ้าสมมติสูงหนีขึ้นไปอีกถ้ายืนไม่ถึงเราอาจจะต้องเอาเป็นแค่ไม้ไผ่มาวาง อ่าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เราเราไม่ได้เท ไม่ได้ขุดหลุมไม่ได้เทเสา แต่แต่ว่าช่างเขาก็จะเอาเป็นสแตน เป็นอะไรนะเป็นเหล็กเป็นเหล็กวางรองอยู่ข้างล่าง แบบนี้ค่ะแล้วก็มีเอ เป็นเหล็กเป็นเหล็กกล่องเนี่ย ประมาณนิ้วหนึ่งอะตอกตอกยึดไว้ ค่ะแต่ว่า สมมุติเราจะย้ายไปที่อื่นเนี่ย ก็ต้องใช้ช่างอยู่ดีละค่ะ ต้องใช้ช่าง อ่าช่างเขาก็จะมา ต้องมาตัดตรงนั้น นี่ นี่ค่ะอันนี้กรณีเพื่อนๆจะทำแบบ สมมุติต้นที่มันอยู่ใกล้บ้านนะเนาะเราจะเอาไว้ รับแขกเอาไว้ถ่ายรูปอะไรแบบนี้อะค่ะเนี่ยทำแบบนี้ได้ นี่ค่ะแต่ถ้าทำหลายๆต้นก็ไม่ไหวนะ มันก็ หลายบาทเหมือนกันนะ หาเนี่ย เราทำแบบเนี้ย สมมุติถ้าปีปีต่อไปเรายังใช้ได้อีกใช่ไหมคะ แต่ปีปีโน้นสูงเกินไปเราเราเราไม่ใช้ เราก็อาจจะให้ช่างมาย้ายเนี่ยตัวนั่งร้านตัวเนี้ย อ่าเอาไปไว้ตัวที่มันเตี้ย อีกต้นหนึ่งต้นโน้น หาได้ นี่ค่ะ อันนี้เหมาะกับ ไม่ต้องย้ายบ่อยนะคะ แต่ถ้าย้ายบ่อยๆอ่ะ ถ้าย้ายบ่อยๆ เราต้องย้ายตอนเนี้ย ต้นอายุแปดปีเนี่ยเราเราต้อง ใช้บันไดก็ไม่ค่อยอยู่ละเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะสูง ก็น้องเขาจะใช้นั่งร้านกันค่ะ นี่นั่งร้านแบบนี้ อ่า นั่งร้านแบบนี้ นั่งร้านอ่านั่งร้านอย่างเงี้ยค่ะ นั่งร้าน นั่งร้าน นั่งร้านลอยตัวไหมเขาเรียกนั่งเนี่ยค่ะ เนี่ยนั่งร้านก่อสร้างนี่แหละ ต่อได้เนี่ย ยกได้เบาไปไหนก็ได้ อ่าสมมติสมมตินี่ปีนี้ ปีนี้มันมันมันสูงใช่ไหมน้องเขาก็จะเอาแค่ไม้ไผ่ไปตั้งบนนี้อีก แต่สมมุติถ้ามันสูงเกินไป เอ่อปีหน้าเราต่อเป็นสองชั้นก็ได้นี่ค่ะ นี่ ไม่ต้องกลัวนะบางคนก็กลัวว่า ถ้ามันสูงจะทำยังไง บางคนถามเราว่าถ้ามันสูงขึ้นอีกจะทำยังไง <laughs> นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สองเดือน ยังไม่ครบสองเดือนด้วยเพราะอันนี้วันที่หนึ่ง อ่าวันที่หนึ่งผสมเกสรวันที่หนึ่งเดือนสาม หนึ่งมีนาเนาะ อันนี้ยังยังอีกวันสองวันนี้แหละ อ่า ก็ลูกใหญ่นะ ที่เขาลูกใหญ่เพราะว่าต้นนี้หนึ่งคือไม่ดก เนี่ยทั้งต้นเนี่ยมีสามช่อ มีสามช่อเองแต่แต่ลูก นี่ค่ะ นี่ ลูกใหญ่ อ่าลูกใหญ่แล้วก็หวานกรอบนะ นี่ ค่ะ เนี่ยเนี่ยสองเดือน สองเดือนขอดูวันที่นิดนึงนะ เอา เอานี่แหละสองเดือน ลูกใหญ่มาก ค่ะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆที่มีประโยชน์เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ห่อหมดแล้วค่ะ ห่อกระดาษ อันนี้ต้นมันเตี้ยเราก็เราก็เลยห่อแต่กระดาษไม่ได้ห่อผ้า อ่าห่อห่อแต่กระดาษแบบนี้ค่ะ มันมันมันเตี้ยเราก็ต้นมันเตี้ยเราก็ดูง่ายเนาะ ค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ